หลังผ่านการฝึกฝนร่างกายเป็นเวลานาน ทีมปีนเขาหญิงล้วนของจุนโกะก็พร้อมออกเดินทางในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทีมปีนเขาหญิงล้วนจากญี่ปุ่น ดึงดูดความสนใจจากนักข่าวและสื่อมวลชนมากมาย โดยในระหว่างการตั้งแคมป์บนภูเขาที่ความสูง หกพันสามร้อย เมตร หิมะได้ถล่มลงมาที่แคมป์ฝังร่างของจุนโกะและเพื่อนร่วมทีมอีกสี่คนเอาไว้ใต้หิมะหนา ก่อนที่ไกด์นำทางจะช่วยขุดร่างของทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ก็ทำเอาจุนโกะถึงกับหมดสติไป ทั้งยังได้รับบาดเจ็บและมีแผลฟกช้ำจนต้องพักฟื้นอยู่ถึงสองวัน ก่อนจะออกเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาได้ และในวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุนโกะก็ได้รับเลือกจากสมาชิกทีมปีนเขา ให้เธอเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวที่ได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด เนื่องจากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และสภาพร่างกายของสมาชิกคนอื่นที่ไม่พร้อม ทำให้จุนโกะกลายเป็นผู้หญิงคนแรกของโลก และเป็นมนุษย์คนที่ สามสิบหก ที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ